สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้พาเข้าป่ามาหาเห็ดจ้า เข้าป่า
เข้าแต่เว็นแหน่จักหน่อย
มื้ออื่นเป็นวันเสาร์เนาะ
แม่น
มื้อนี้วันศุกร์ เฮาก็เข้าแต่เว็นแหน่ เพื่อหมานเนาะ <laughs> ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ มื้อนี้พี่น้องเฮามาก็เข้าป่าหลายคนอยู่
ก็เข้าป่าหลายหลายคนอยู่ มากันหลาย
ไปนำกันค่ะ พอแล้ว ยังมีบาน งาม หลายดอกด้วย กำลังขึ้นใหม่ ไป มาเอาเห็ดไข่ แต่บ่ฮู้ว่าไอ้เตี้ยพ้อเห็ดหยัง แต่ว่าเฮาย่างไปเอาเห็ดไข่อีกก่อนดอกหนึ่ง มันสิบ่เห็น เดี๋ยวอ้าย เดี๋ยว นี่เห็ดไข่ อ้ายพ้อเห็ดหยัง พ้อเห็ดหยังอ้าย อีหลีบ่ ห่วย มาแล้วบ่อ้าย หลายดอกบ่ เพิ่งเห็นมันบ่ บ่จักดอก
สองดอกนี่
โอ้ย อีหยังน้อนี่เนาะ คือออกจังซี่ ตาย บ่น่าเลยเนาะอ้ายเนาะ คือพ้อส่ำนี้ หัวโยงบ่อ้าย
หัวโยงบ่
โอ้ บ่เป็นหยัง นี่พ้ออีกแล้วพี่น้อง เป็นออกแนวใดเนาะนี่เนาะ พ้อแต่ฮอยเขาเอา
นี่ครับ มันย้ายมาจากของเขาเลยนี่
แม่นแม่น ไปไป อื้อหือ มันเป็นเห็ดปวกย้ายพุ้น ฮอยเขา อุ้ย ดอกตูมมีอยู่อ้ายเฮา
มันเป็นฮอยเขาเอาหมดเลย
เออ เขาฟ้าวโลด มื้อนี้คนหลายแฮงอ้ายเอ้ย ได้ขี้เขาก็ซ่างมันเนาะ
เจ้ามันดีกว่าบ่ได้
ย้ายไปเอานะ ดอกตูม เห็นบ่ งามขนาด งามเด้อ อย่าว่าบ่งาม
โอ้ย เบิ่งเด้อขา
ไป ขุด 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 สี่ดอก จักอยู่แบบใดเนาะอ้ายเนาะ เอาโลด เอาละ นี่อีกอ้าย ดอกน้อยๆ หนึ่ง น้ำแกงอีหลีของแท้ บ่แม่นของปลอมล่ะ เพราะว่ามันน้อย <laughs> น้อยแท้ <laughs> ลูบเบิ่ง ป๊าบ ดอกงามๆ เลย ชึบ เพิ่งเข้า เพิ่งเข้า หลงเหลืออยู่ดอกนึง เอ้ย พ้อเอามาพ้อดอกบานเนาะอ้ายเนาะ จักดอกละอ้าย ฮอยเขาเอาแม่นบ่ ไปอ้ายมา มา มา เอาสองดอกอยู่นี่
โอ้
หลุดก่อนจ่อย บ่เป็นหยังน้อยนะ เอ้า มันยังออกบ่คักปานใดพี่น้อง พุ้นพุ้น ไป เดี๋ยวอ้ายเพิ่นพาไปเอา มันเป็นฮอยเขาเอาค่ะ พี่อีกดอกหนึ่งได้ จ้า นี่อ้าย ย่างหากันต่อก่อน ยามใดก็พ้อแต่ดอกบาน เกือบว่าบ่ย่างเข้ามาเบิ่งหน่อยเนาะ เดี๋ยวเห็นเห็ดแต่อัน มีแต่ขาเหลืองไว้มา
แม่น ดอกบานดึงเอาเลยล่ะ
แม่น ดึงเอาโลดละอ้าย เออ อยู่ตรงนี้อีกสองดอก บานคือเก่า ดึงเอาค่ะ เห็ดเผิ้งดำ งามๆ บุ้ย มึงติล่ะ ที่อ่ะ ข้างทางเลย พุ้นอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว อีกดอกหนึ่ง มีอีกดอกหนึ่ง ใช่ล่ะพี่น้อง แนมมาเห็นอยู่ โอ้ย น้อยๆ ดอกหนึ่งอยู่ข้างใน หาเก็บหาเล็มข้างๆ ทางเอาค่ะ โอ้ คู่กันสามดอก แบบงาม ดอกงามอีกแล้ว งามแฮง ด้วย งาม นี่ โอ้ งามๆ เลย อันนี้ดอกบาน นี่ติ งาม เดี๋ยวเข้ามาพี้ก่อน โอ้ย สองสามดอกเลย ดอกหนึ่ง เสร็จละ นี่ นี่ สวยเลย ขานกยูง นี่ด้วย สองดอก เดี๋ยวตัดหากก่อน ละโงกดอกงามเลย กินขางลง งามๆ บานเปิงเคิง นี่งามเลยล่ะ ละโงก ดอกตูมอยู่ตรงนี้ มีดอกบานด้วย โอ้ย ดอกกำลังงามๆ เลย มองเห็นแวบๆ อีหลี เอาได้บ่ ได้อยู่เว้ย ดอกแข็ง มีดอกตูมอยู่ตรงนี้ อุ้ย ดอกแม่ ดอกงามแฮง นี่ดอกบานอยู่ตรงนี้อีกแล้ว โอ้ย โอ้ย ดอกใหญ่ๆ เลย ดอกหนึ่ง นี่ด้วย ดอกบาน จูมอยู่คู่กันกับดอกน้อย ละโงกอีกแล้ว ดอกงามเลย นี่ละโงกอีกหนึ่งดอก ดอกบาน โอ้ย ละโงก นี่ เข้าไข่ นี่อีก เข้าไข่ เข้าไข่ เบิ่งดีล่ะ ดอกนอนล้มถ่าเลย เขามาดอกบานใหญ่ โอ้ย เขาไข่โพนเด้อนี่ มีแต่เขาไข่โพน เขาไข่โพน ดอกน้อย โอ้ย อยู่ใต้หลืบไม้ มีแต่ดอกงามๆ เริ่มต้นที่ดอกบาน เอาอ้าย เอาให้แน่ เอาดอกตูมต่อ ใช่ละ ดอกตูม มันอยู่นำกัน เห็ดเผิ้ง เผิ้งเขา เผิ้งเขา โอ้ย เอาบ่ได้ดอก ดอกนี้เปียกหมดแล้ว บาน ขานกยูง จ้าพี่น้อง มาสรุปผลงานกันจ้า เต็มตาจุ่มบุ่มเลย ตอนแรกนึกว่าแต่สิบ่ได้เห็ดแล้ว โอ้ย ได้มานอนถ่าเนาะ เข้าใหม่ เอา ถือว่ามื้อนี้เฮาก็หมานแล้วเด้อ พอแต่เข้าไปใหม่เฮาก็ได้เก็บใหม่แล้ว ผลงานของเราเต็มตาเลยฮะ สำหรับช่วงสุดท้ายนี้เฮาก็สิกลับบ้านก่อนเนาะ เพราะว่ามันก็ดึกแฮงแล้ว ถึงเวลานอนแล้ว
เห็ดปวกเฮาก็พ้ออยู่เนาะ
แต่ว่าเห็ดไข่หลายแฮงน้อยเนาะ ไปถืกหม่องเนาะ อ่ะ ฝากพี่ฝากน้องเฮา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้วนเตี้ยพาตะลุยเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้อ้วนเตี้ยพาตะลุยก็สิพาพี่พาน้องกลับบ้านก่อน ไปหาพักผ่อนเนาะ ภารกิจมื้ออื่นก็ต้องมีเวียกเยอะแยะ เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันคลิปหน้า อ่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว ไปค่ะ ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อ พี่น้องคะ มื้อนี้ก็บอกพี่บอกน้องเฮาว่ามื้อนี้เฮาไปสองป่าเด้อ เฮาไปป่าท่าค้อกับป่า อบต. ซางถ่อเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
ก็หลบไปหลบมา ก็วนจนว่าได้เห็ดนะ ตอนแรกก็บ่ได้เห็ดดอก อ่ะ เดี๋ยวพี่น้องเฮาก็ว่าไปทางใดมาเนาะ ก็แจ้งพี่แจ้งน้องไว้ตอนช่วงท้ายนี่ล่ะ โอเค สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ